พี่แสงระวัง ตรงคลื่นน้ำอ่ะมันเหมือนมีตัวอะไรโผล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเงาดำๆอ่ะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวยาวๆอ่ะ
เฮ้ย
มันตัวอะไรอ่ะ
มันคือโครงกระดูกของลูกนางเงือก
กุ๊กกุ๊กแน่ใจเหรอ
ก็นี่ดูดิเนี่ยคือเขาอะเป็นครึ่งคนแล้วก็ข้างล่างอะเป็นกระดูกปลาโอ้ยน่าสงสารอะ
อ้าว
พี่แสงระวัง มันจะได้ติดไง โอ้ยพี่แสง ตอนเนี่ยเราเผาศพลูกนางเงือกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะทำไมไฟอ่ะมันมอดแล้วก็มันก็ไหม้นิดเดียวเองอ่ะ
น่าดิ
จู่ๆไฟก็ดับอ่ะ
ที่ไม้พวกเนี้ย ยังไหม้จนดำแล้วอ่ะ
อ๋อ
แต่อีตัวนี้ ทำไมไม่ไหม้
เฮ้ยหรือว่าลูกนางเงือกอ่ะเขาจะมี ความคงกระพัน
คงกระพันมันก็ต้องยังไม่ตายสิแต่นี่มันตายแล้วว่ะ
อืม ก็คงกระพันแบบโครงกระดูกอ่ะมันเอาไม่เข้าไง
งั้นเหรอ
เฮ้ย แต่กูกูก็รู้สึกว่าคันอะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
แถบหน้าเลยอ่ะ มันเก็บไปหน่อยสิ เฮ้ย
ทำไงดีอ่ะ ไหนครูก็บอกว่าจะพิสูจน์ไง
อ๋อใช่เฮ้ยทุกคนเราอะมาบินโดรนตามหาแม่ของนางเงือกในเกาะแก้วพิสดารแห่งนี้ดีกว่า
งั้นก็รีบๆเถอะไม่อยากอยู่ตรงนี้นานน่ะ
เออ นี่น่าสงสารจังเลยอะ
อากาศก็เย็นเย็น
นั่งไว้อะไรเขาแป๊บหนึ่ง พี่แสงตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้เราตั้งโดรนไว้ตรงหัวมุมของแม่น้ำแล้วนะคะเราอาจจะมาเริ่มบินโดรนกันแล้วนะโอเค ขอให้เจอด้วยเถอะเอา เริ่ม เฮ้ยตอนนี้นะ กำลังตามพิกัดโดรนนี่นี่นี่ นี่แม่น้ำอยู่ข้างหลังเรานี่นะโห
อืม
ดูดิ เรามาผิดได้ยังไงเนี่ย แต่มันไม่มีคนจริงๆอะพี่แสงดูดิ
ไม่ใช่เรามาผิดกุ๊กกุ๊กนั่นแหละพามาผิดอ่ะ
ไม่ เฮ้ยแต่แม่น้ำมันเงียบมากเงียบสงบจนน่ากลัว เฮ้ยแล้วมัน
เขาบอกว่าน้ำนิ่งๆแบบเนี้ยอันตรายไม่ใช่หรอ
น้ำนิ่งอันตราย เฮ้ยดูดิเฮ้ยมีภูเขา
โอ้ น้ำโคตรกว้างเลย
เฮ้ยจะเจอยักษ์ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เป็นคลื่นอะไรอะแถวเนี้ย
ก็คลื่นน้ำธรรมดานั่นแหละค่ะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวไม่เคยได้ยินหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะลองไปดูทางซ้ายเอ้ยมันก็ ปกติสงบมากเลยอะ ไม่เจออะไรเลยทุกคน
มันก็สงบทุกจุดนั่นแหละ
แปลกมากๆเลยแต่ว่าอ๋อหรือว่า ตอนเนี้ยมันยังสว่างไปไง อืมเพราะว่าถ้ามันมีปีศาจหรือผีน้ำอ่ะมันก็จะต้องมาตอนที่มันมืดอ่ะ
มาตอนมืดเหรอ
อืม
อย่าบอกแล้วเราต้องอยู่รอจนถึงมืดอ่ะ
ไม่ได้หรอกแต่ ถ้าให้ดูมันก็โพเพแล้วเนาะ งั้นงั้นบินโดรนต่อเดี๋ยวกูว่าจะพาไปดูจุดที่พี่แสงบอกว่ามันเหมือนเป็นคลื่นน้ำเพราะตรงอื่นอ่ะมันเงียบไปหมดเลย
โอ้
ทุกคน นี่นี่เดี๋ยวเราค่อยดูตรงผิวน้ำอือ
อือ
ไม่เจออะไรเลยอะ แม้แต่ปลาสักตัว
แต่แม่น้ำนี่มันใหญ่จริงๆเลยนะ
อืม นั่นไงนั่นไงตรงคลื่นน้ำทางขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มุมอะไร
อะไรอะ มันเหมือนมีอะไรอยู่ใต้น้ำอะ
กูเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ได้ไหมอะ
เฮ้ย เฮ้ยกูกูก็กลัวนะพี่แสง
โอ
ถ้ามันชนโด้รนเราตกล่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก มันอยู่ในน้ำ แต่
เฮ้ยเนี่ย
แต่แต่คลื่นมันเหมือนมันเคลื่อนที่มาเรื่อยๆ
เฮ้ยนี่มันเหมือนเป็นร่องน้ำอะ
เฮ้ย แต่ทำไมมันยาวๆยาวพญานาคเหรอ
ฮะ
มันเหมือนนะดูสิ คลื่นยาวๆเหมือนกำลังเลื้อยอะ
คลื่นพญานาคเหรอ
เฮ้ย หรือว่าเราเอาคลิปนี้ไปให้นักข่าวจะได้ดังๆไง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์ให้ท่องแท้ก่อนพี่แสงเฮ้ยลองดู แต่มันเป็นคลื่นน้ำที่แปลกจริงๆนะทุกคน แล้วมันไม่มีคนเลยอะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่แสง ตรงคลื่นน้ำอะมันเหมือนมีตัวอะไรโผล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเงาดำๆอะ เฮ้ย
อะไรอีกตัว
เหมือนจะเป็นเงาของพรายน้ำกับ เงาของนางเงือก
เฮ้ย
กำลังต่อสู้กัน เฮ้ย
เดี๋ยวนะ พรายน้ำอ่ะเข้าใจได้ว่ามันอยู่ในน้ำ แล้วนางเงือกด้วยแล้วแถมต่อสู้กันอีกอ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะเฮ้ยพี่แสงมันไม่ธรรมดาแล้วกูกูอยากจะรีเสิร์ชข้อมูล
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้เราบินโดรนกลับมาก่อนแล้วกันโอเค บินโดรนกลับมากลับมาโอ้ยโอ้ยมีฝูงนกมีฝูงนกโอ้ยเกือบตายเกือบตายเฮ้ย
กลับมากลับมา
A few moments later.
ระวังเนอะละอ่อนสู่เขาไปล่นน้ำจะถูกผีเงือกเอาไปกินในวังน้ำใหญ่ วังน้ำใหญ่ก็แปลว่าน้ำนี่มันมีขนาดใหญ่
วัง วังน้ำใหญ่ หรือว่าข้างหลังเราเนี่ยคือวังน้ำใหญ่
พี่ว่าใช่นะใหญ่ขนาดนี้
นี่ไง
เฮ้ยต่ออ่านต่อสิ
เขาบอกว่าเกี่ยวกับเงือกมีตำนานมากมายไม่ว่าจะเป็นเงือกตามแม่น้ำทะเลแม้ต่างประเทศอ่ะก็จะมีเงือกที่ตัวเป็นคนและหางเป็นปลานั่งอยู่ในอ่าว หรือแม้กระทั่งเรื่องพระอภัยมณีก็มีเงือกมาเกี่ยวข้อง พี่แสงเขาบอกว่าเงือกอะ ตำนานเงือกของเนี่ยคือ คือผีรักษาแม่น้ำใหญ่หรือผีรักษาวังน้ำใหญ่ที่จะเอาคอยเอาชีวิตผู้คนที่กระทำผิดศีลทำลายแม่น้ำหรือผู้ไม่อยู่ในศีลธรรม
เออ แต่แต่แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรแม่น้ำนี่แล้วเราก็เป็นคนดีกันด้วย
ใช่เราเป็นเด็กดีเราเข้านอนสามทุ่มแล้วเราก็ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านนะเราช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านเออแล้ว กุ๊กกุ๊กว่ามันค่อนข้างที่จะวังเวงอะแล้วเขาบอกว่า เงือกอะ มันจะกินคนหรือเด็กที่ทำไม่ดี เฮ้ย กุ๊กกุ๊กว่าไม่โอเคแล้วพี่แสง
เมื่อเช้ากูก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่กดชักโครก
พี่แสงก็เหมือนกันพี่แสงอะแอบหนีเที่ยวกลางคืน
มันไม่ได้ไป
เฮ้ยเฮ้ยกูกูว่าอยู่ไม่ได้แล้วพี่แสงมันวังเวงอะ